โอ้โห วันนี้เป็นวันแรกหน้าสดใสมาก ตื่นกี่โมง แปดโมงครึ่ง ธรรมดาตื่นสิบโมง วันนี้ตื่นเช้าเลยนะคะ
ทำไม ทำไมเราก็กอดกันไม่ได้แล้วเหรอ
คืออะไรนะคะ
อะไรนะ
เมื่อกี้แม่ว่าอะไรนะ
เราเราไม่กอดกันไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อกอดกันไม่ได้ค่ะแม่ ใช่ไหมแม่พูดประโยคนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอ
อืม มันกอดกันไม่ได้หรอกจ้ะแม่จ๋า หนูก็ได้แต่ กอดเท้าแม่เนี่ย หนูก็ได้แต่จับเท้าแม่นะคะ จับเท้าแม่เนี่ย แล้วหนูก็เอาขึ้นมาหอมแค่นี้แหละ หนูได้แค่นี้ หนูเข้าใกล้แม่ไม่ได้ด้วย เราต้องป้องกันให้ดีที่สุด นะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนห่างแม่หมดแล้วค่ะพอตตี้เขาก็ต้องไปอยู่บ้านแฟนเขาพีทก็ไม่ให้เข้าบ้าน นะคะ ทุกคนต้องระวัง เพราะสองคนนั้นเขาทำงานไงคะพอสองคนนั่นเขาทำงานหนูก็เลยไม่อยากให้เข้าบ้าน มันอันตราย รู้ไหมคะเขาทำงานก็ให้เขานอนที่อื่นก่อนเนอะให้โรคนี้มันจางไปก่อน ส่วนหนูเองหนูก็ อยู่ใกล้แม่ไม่ได้ต้องใส่แมสสองชั้น อย่ากอด แต่กอดไม่ได้หรอกค่ะแม่ เนอะเราต้องป้องกันไว้ก่อน หนูรักแม่นะ รู้เรื่องไหมเนี่ยหนูบอกหนูรักแม่นะ
อ๋อ
หนูรักแม่นะ
อ๋อ
เออแต่ยังกอดไม่ได้นะจ๊ะ นะให้เด็กๆเขาดูนะคะเพราะเด็กๆเขาไม่ได้ออกไปไหนนะ เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ
เมื่อวานทำขนมปังเดี๋ยววันนี้หนูขอชิมฝีมือแม่หน่อยนะ
อ๋อ
หนูเห็นแม่ทำขนมปังแล้วนวดใหญ่เลย อยากทำอยู่เฉยๆเบื่อใช่ไหมคะเบื่อไหมอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเบื่อไหมคะ
อ๋อ
เวลาอยู่เฉยๆเบื่อไหม
อ๋อไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเออดีจังเดี๋ยวให้มันดีขึ้นแล้วหนูขับรถพาออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะเอาไหม <laughs> งงงงค่ะตอนนี้งงงง ตื่นเช้ายังงงงงไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยว สัก เดือนสองเดือนมันน่าจะดีขึ้นถ้าดีขึ้นเดี๋ยวหนูขับพาไปเที่ยวทะเล ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเราดีไหมคะแล้วหนูก็พาไปเที่ยวทะเล เออ อยากไปไหมทะเล
ไปทะเล
ไปไหม
ไป
ชอบไหมคะ
ชอบ
ไปทำอะไรที่ทะเลคะ
อ๋อไปว่ายน้ำ
โอเค ให้มันหายไปให้โควิดหายไปหายไปหายไปแล้วเราจะไปเที่ยวทะเล
โย โย โย
แม่จ๋า แม่เกิดรัชกาลที่เท่าไหร่จำได้ไหม
อืม เกิดรัชกาลที่ที่หกนะ
อืมโอ้โหรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบห้าสมัยแล้วนะห้ารัชกาล
โอ้ สมัยแล้วเหรอ
อ่าฮะและเคยเข้าเฝ้ารัชกาลที่เท่าไหร่
โอ้ เคยเข้าเฝ้าแต่ รัชกาลที่เก้านะ รัชกาลที่เก้าเคยเข้าเฝ้าบ่อย
เลอตอนนี้รัชกาลที่สิบแล้วจ้า
โอ้รัชกาลที่สิบ ยังไม่เคยเข้าเฝ้าเลย
อืม
อยากเข้าเฝ้าท่านนะช่วยพาไปหน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ เข้าเฝ้ารัชกาลที่สิบเหรอจ๊ะ
อยากเข้าเฝ้ารัชกาลที่สิบนะ
แล้วจะไปเข้าเฝ้าท่านยังไงล่ะ อืมเดี๋ยว แต่ท่านเดี๋ยวก่อนถ้าท่านเสด็จราชดำเนินที่ไหนหนูพาแม่ไปรอนั่งเข้าเฝ้าดีไหมล่ะ
ได้เลยช่วยพาหน่อยเธออยากเข้าเฝ้าท่านจังเลย
จ้า แม่ เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ
จ้า
มาค่ะเก่งมาก มากและ ดีมาก เยี่ยมมากเก่งมากเก่งมาก โอเคดีมากค่ะไม่ต้องเร็วช้าๆอ่าโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว กายวันนี้เนี่ยค่ะ เราจะได้มีแรงนะไม่กอดนะกอดมากไม่ได้นะ นะกอดนิดเดียวพอนะคะ โอ้โห นิดเดียวพอนะอย่ากอดกันเยอะนะหนูออกไปข้างนอกมา อืม อืมต้องไปหันหน้าหาแม่นะ นะ รักแม่นะ แต่หนูต้องให้แม่ปลอดภัย กลับมานะคะแม่ก็ลงมาค่ะ เนี่ย อืม แล้วไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะ อืม ไหนดูสิ ยกทีละข้างค่ะ ทีละข้างทีละข้าง แล้วก็ ลง หนึ่งสองสามลงอ้าวหนึ่งสอง หนึ่งสอง ลง หนึ่ง สามลงหนึ่งสองสาม
วันนี้วันเกิดพ่อตีนะ ยายขอให้พร ให้พ่อตีมีความ มีความสุขความเจริญคิดอะไรขอได้สมความปรารถนาคิดอยากได้เงินขอให้ได้เงินคิดอยากได้ทองขอให้ได้ทองสมความปรารถนาทุกประการในชีวิตนะโชคดี อืม อืม แล้วขอให้มีความสุขความเจริญจริงๆขึ้นไปนะ อืม อืม ขอบใจนะแฟรงกี้ ดีขึ้นแล้ว
แข็งแรงขึ้นแล้วเหรอคะ
จ้า
สุดยอด
อาเข้าตัวขึ้นแล้ว
เอ เออโชว์ว่าแข็งแรงขึ้นเออดีใจจังเลย ขอบคุณมากนะแฟรงกี้ส่งขนมมาให้แม่
ขอบคุณมากนะแฟรงกี้
<laughs>
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อืม